ก็ให้เรามาที่ Google Drive ของเรานะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ คลิกไปที่ New แล้วก็เป็น New Folder นะครับ เป็น Printer นะครับ แบบนี้ Create มาที่ New Google Sheets นะครับ นี่ก็เป็น Printer อันนี้เป็นเก็บ ID นะครับ <coughs> โดยใช้งาน อันนี้เก็บยี่ห้อ รุ่น หมายเลข SN หมายเลข Serial นะครับ <coughs> ข้อมูลรูปภาพครับ จากนั้นก็มีอะไรอีก <coughs> เก็บข้อมูลวันเดือน ปีที่ได้รับมา วันเดือนปีที่ได้รับนะครับ ชนิดของ ชนิดเครื่องพิมพ์ เป็นสถานะเครื่องพิมพ์นะครับ เก็บข้อมูลวันเดือนปีที่บันทึกข้อมูล เก็บข้อมูลผู้บันทึกครับ อันนี้ <coughs> ขอแทรกเข้ามา insert หนึ่งคอลัมน์นะครับ เป็นรหัส QR code ของเครื่องนะครับ QR code ขาดอะไรอีก ทวนอีกทีหนึ่ง วันเดือนปีผู้บันทึก 12 ขาดอะไร ID ยี่ห้อรุ่นเลขภาพถ่าย ชนิด ก็ขาดอีกอันหนึ่งก็คือเอกสารนะครับ มันมีเอกสารก็คือ เป็นส่วนที่ เราจะเก็บข้อมูลที่มัน อาจจะเป็นไฟล์นะครับ ที่เกี่ยวข้อง โอเค ในส่วนนี้ก็เป็นชีตหนึ่งตามนี้ เราจะชีตหนึ่งเราจะแก้เป็นอะไรดี ปรินเตอร์นะครับ เขียนปรินเตอร์ ชีตสองจะเป็นแบรนด์นะครับ แบรนด์ก็จะเป็นแบรนด์ ก็จะมีแบรนด์อะไรล่ะ Epson HP อย่างนี้นะครับ Canon Brother นี่ก็เป็นปรินเตอร์ที่มีใช้งานอยู่ ประมาณนี้เนาะจริงๆอาจถ้าใครมียี่ห้อเพิ่มก็ค่อยมาเพิ่มทีหลังได้นะครับ จะมี เป็นแผนก section แล้วกัน แผนกอันนี้ก็จะเป็น section ก็เป็น ฝ่าย บุคคลอย่างนี้นะครับ ฝ่ายการขาย ฝ่ายจัดหา ฝ่าย การตลาด ฝ่ายซ่อม บำรุงแบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ถ้าบริษัทไหนหรือองค์กรไหนมีมากกว่านี้ก็ประมาณนี้ ยี่ห้อ ตามด้วยปรินเตอร์โอเคครับ ก็จบใน ขั้นตอนนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดู ในตอนที่ 2 ก็คือในส่วนที่เป็น AppSheet เนาะก็มาที่ตัว AppSheet แล้วก็มาที่ Create นะครับ แล้วก็มาที่ App แล้วก็เป็น with existing data นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสมมติตั้งว่า my printer แล้วกันเนาะ printer เอาเป็น v1 ก็ได้นะครับเผื่ออาจจะมีอัปเดตเป็นเวอร์ชัน2อะไร Choose your data เป็นอีเมลของผมตัวนี้นะครับ จากนั้นมาที่โฟลเดอร์ printer นะครับ แล้วก็จะมี ไฟล์ printer นะครับ โอเค อันนี้ก็ มาที่ตัวแท็บ Data นะครับ หรือแท็บข้อมูล อันนี้ขอหยุดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ มาดู ID ID ให้เป็น unique ID นะครับตัวนี้ มันจะขึ้นอัตโนมัติก็ตามนี้นะครับ หน่วยใช้งานตัวนี้ให้เราเปลี่ยนเป็น reference นะครับ reference แล้วก็เลือกเป็นมันยังไม่เข้ามา ก็คงต้องมา add เพิ่มเนาะเป็น brand add brand Add section นะครับ โอเค หน่วยใช้งานเป็น reference ตัวนี้เปลี่ยนเป็น section นะครับ หรือว่าตารางองค์กรหน่วยงาน ยี่ห้อเปลี่ยนเป็น ref เหมือนกันนะครับ ก็เป็นแบรนด์นะครับ Enter ไปรุ่นเป็น text หมายเลขก็ text นะครับ รูปภาพให้เปลี่ยนเป็น image นะครับ รหัส QR code ก็เป็น image นะครับ โอเคเดือนปีที่ได้รับเปลี่ยนเป็น date นะครับ ชนิดของเครื่องพิมพ์ ให้เราเปลี่ยนเป็น enum นะครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีเป็น ink นะครับ inkjet กับเป็น laser jet นะครับ text ก็น่าจะมีเท่านี้มั้งสถานะเป็น yes หรือ no เนาะโอเควันเดือนปีที่บันทึกเป็น auto number แล้วกันตอนนี้เราจะใช้เป็นวันเดือนปีที่บันทึกให้เรามาตรง data valid นะครับมาที่ auto compute นะครับ แล้วมาเลือกตรง initial value นะครับ initial value เราเลือกเป็น column เนาะเป็น time ก็เป็น now แล้วกันครับ ผู้บันทึกก็เลือกเป็น initial value นะครับ ตรง auto complete initial value ให้เป็น user email นะครับ อันนี้ก็เก็บข้อมูลคนที่บันทึกไว้นิดหนึ่งนะครับโอเค เอกสารเปลี่ยนเป็นไฟล์แนบโอเค ตรงนี้เอกสารไม่บังคับอันนี้ไม่บังคับไม่บังคับ อันนี้บังคับนะครับ บังคับหมดเลยนะครับ ยกเว้นตัวเอกสาร รหัสวันเดือนปี รหัส QR code อาจจะยังไม่บังคับข้ามไปก่อน ที่เหลือเราบังคับก่อนเนาะบังคับให้มีทุกช่องเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแต่ละคอลัมน์ก็เป็นข้อมูลสำคัญทั้งหมดนะครับ ไม่อยากจะข้ามใดๆนะครับ ยกเว้นในของตัวรหัส QR code เดี๋ยวเราจะไปดูโค้ดที่จะมาเขียนลงในสูตร Formula เนาะ น่าจะเป็นตอน EP 2 แล้วกันครับสำหรับ EP 1 เนี่ยก็น่าจะ ประมาณนี้ก่อนนะครับ โฟกัสอยู่เรื่องของการเลือกชนิดของข้อมูลให้ถูกต้อง และก็บังคับเท่านี้เนาะ เดี๋ยว EP หน้านะครับ EP 2 เราจะมาลอง add ข้อมูลเข้ามานะครับ ในแบบฟอร์มที่เรา ได้สร้างไว้เมื่อกี้นะครับ ว่าเข้ามาแล้วมัน มีอะไรต้องแก้ไขบ้างเนาะอย่างเช่นวันเดือนปีที่บันทึกเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวอย่าลืมติดตามต่อในตอนที่ 2 ด้วยเนาะเราจะมา เพิ่มเติมในส่วนที่จะ ทำใน รายละเอียดนะครับ ที่ให้มีรหัส QR code แล้วก็การลองบันทึกข้อมูลเข้ามานะครับ ก็ไว้ชมต่อในตอนที่ 2 ครับ สวัสดีครับ